Never gonna get it, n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 ever gonna get it. Never gonna get it, never gonna get it, never
ดูมันสิ แกว่าแบบนั้นคนปกติก็ทำกันหรือไง เล่นแม่งเลยดีกว่า
นี่เอานี่ไป
ขอบคุณ อีแบบนี้กูไม่กลับละมั้ง20 ปีต่อมา เพื่อนแก้ว
เย้ถอยไปเลยแก
โว้วคาวินนี่บ๊อบไง
โทษนะเรารู้จักกันเหรอ
ร็อบบี้วิลดิกเพื่อน high school
ป้าดูหุ่นนายดิผมลงตั้งเยอะแน่ไปทำอะไรมา
ก็ทำแค่อย่างเดียวเลยนะ
ไม่บอกเลิกคบเลย
ออกกำลังกายวันละ6 ชั่วโมง ทุกวันตลอด20 ปี จากผู้กำกับ We the Millers อีกเรื่องที่ควรรู้ ฉันเป็น CIA
นี่อำกันใช่ไหมเนี่ย ทิ้งอาวุธซะทิ้งเดี๋ยวนี้
ทิ้งอาวุธเลยนะแกทิ้งอาวุธ มีวิธีแล้วเราอาจดับทั้งคู่แต่ถ้ารอดไปจะเป็นตำนานเลยล่ะเจ๋งไหม
ไม่เจ๋งโว้ย
เจ๋งสิ
เจ๋งกับผีดิ
Universal Pictures อาทิตย์ที่แล้วมีคนขโมยกุญแจรหัสเข้าระบบดาวเทียมสอดแนมของเราไปนะต้องพึ่งอัจฉริยะทางบัญชีของนายไขจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนี้ให้ได้เลยนายนี่มันเหมือน Google สีเข้มชัดๆเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
บ๊อบ ไม่เล่นหยุดพอเลย
มิถุนายนนี้ นายมันเจ๋งสุดในโรงเรียนน่ะ ฉันมีแต่นายแล้วที่ไว้ใจได้คนเดียวในโลกนี้ นายเอาด้วยแล้ว
ไม่เอาด้วย
แต่พวกมันคิดว่านายเอาด้วยแล้ว
ไม่ได้เอา
คงเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างการรับรู้ความเป็นจริงอะนะ
กูบอกว่าไม่เอาโว้ย
พระเอกใจเล็ก จับมือ
โว้ย
กับพี่บิ๊ก จอห์นสัน
ไปรถคันไหนอ่ะ
ไม่ใช่คันนั้น
ตายโหงตายแน่ๆแม่งเอ้ย นายเลือกเป็นสายลับข้ามชาติ CIA เหรอ
เพราะไม่ชอบการรังแก
เจกับเจสันบอลใส่ขาสั้นเลยว่ะ เห็นไหมว่าบ๊อบข้าทำได้ข้าทำได้บ๊อบ
เยี่ยม
เย
คู่สืบคู่แสบ
้
ยังจำท่าตีลังกาได้ไหม จัดเลย
เฮ้ยอย่าป้า
เกือบเต็มวงให้เสียงภาษาไทยโดย Just Maker Studio